ของดีที่นี่กันหน่อยนะฮะบุกสวนมะม่วงน้ำดอกไม้เห็นบอกว่าที่นี่ผลิตได้ทั้งปีเพื่อส่งออกด้วยแล้วก็ไฮไลท์เนี่ยมีอยู่วัดหนึ่งนะเขาบอกว่าขึ้นสิบห้าค่ำมีกลิ่นหอมของดอกทั่ววัดเลยไปชมกันเลยครับ
อืม อืม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับทิพย์และ Talk of the Town ในโครงการท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับนายกเล็กโดยสมาคมเทศบาลนครและเมืองวันนี้ทิพย์พาคุณผู้ชมมาปักหมุดอยู่ที่เทศบาลเมืองวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วค่ะซึ่งวันนี้ทิพย์มีนัดกับท่านเจ้าบ้านเพื่อที่จะไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเทศบาลเมืองวังน้ำเย็นกันก่อนเลยตอนนี้ท่านรออยู่แล้วค่ะต้องรีบไปแล้วค่ะตามทิพย์มาค่ะ และนี่ก็คือท่านนายกวันชัยนารีรักษ์ค่ะหรือว่าขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าท่านนายกอ้อยนะคะ
ครับ
ที่นี่วัดร่มรื่นมากเลยค่ะท่านนายก
ก็ถือว่าเป็นวัดประจำอำเภอนะครับที่พี่น้องชาววังน้ำเย็นเนี่ยให้ความเคารพแล้วก็สักการะทางอาจารย์เนี่ยเขาก็ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยครั้งแรกเนี่ยจากสมเด็จพระสังฆราชของประเทศศรีลังกานะครับ
อืม
แล้วก็ องค์ที่สองเนี่ยก็คืออัญเชิญจากประเทศพม่านะครับ
ค่ะ
ส่วนพระบรมสารีริกธาตุองค์ที่สามเนี่ย ก็เชิญจากประเทศไทยก็คือสมเด็จพระสังฆราช
ค่ะ
นะครับนี่ที่มามอบให้ ที่เราเห็นเนี่ยฝ่ามือผมเนี่ยก็คือต้นศรีมหาโพธิ์นะครับซึ่งอาจารย์เนี่ยเขาเอามาจากประเทศศรีลังกาแล้วมาปลูกไว้
ค่ะ ค่ะ โอ้ต้นใหญ่เลยนะคะ
สัก ใช่สักสามสี่สิบปีแล้ว
โอ้
ครับแล้วก็ดอกแก้วเนี่ยของเราเนี่ยประมาณสิบห้าค่ำมันก็จะบานอยู่ตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าบานช่วงสิบห้าค่ำแสดงว่ากลิ่นมันก็ต้องฟุ้งเลยสิคะ
ใช่ครับใช่ครับเขาถึงเรียกวัดเขาปากแก้ว
แล้วก็บรรยากาศสัปปายะขนาดนี้ด้วยเป็นวัดที่ไม่ควรพลาดจริงๆค่ะในเทศบาลเมืองวังน้ำเย็น จุดนี้คือที่ไหนคะท่านนายก
คือตรงเนี้ยเอ่อเป็นโรงมะม่วงตอนเนี้ยคนงานเนี่ยเขากำลังคัดอยู่เนี่ยเขาจะไปเก็บมามันก็จะอยู่ในถุงอย่างนี้พอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องมาแกะออก
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วมาเลือกไซส์นะครับว่า อันไหนเนี่ยที่จะไปญี่ปุ่นอันไหนจะไปไต้หวันหรืออันไหนจะไปเวียดนาม
ค่ะ จุดเด่นของมะม่วงของพี่แหลมเนี่ยเขามีไฮไลท์ยังไงบ้างคะ
คือคือที่เนี้ยหวานมันอร่อยแล้วก็มะม่วงคุณภาพเขาถึงได้เอ่อ
หวานมันอร่อย ค่ะ
จี ไอ จี ไอ เนี่ยในเรื่องของคุณภาพความหวาน
จี ไอ เป็นสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยนะคะ อันนี้ก็คือพี่แหลมก็ไปขอมาได้ใช่ไหมคะ จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา
ใช่ครับผม
ค่ะ ยากไหมคะกว่าจะไปขอ จี ไอ อันนี้มาได้
ยากครับผมกว่าจะได้นี่หลายปีมากเขาต้องพิจารณาหลายอย่างเลยทั้งว่ามะม่วงเราอ่ะคือแตกต่างเขาไหม
ค่ะ
ใช่แต่มะม่วงสระแก้วบ้านเราเนี่ยเนื้อของเขาเนี่ยมันมันจะแกร่งคือว่า
ค่ะ
ในเนื้อมะม่วงอ่ะน้ำจะไม่เยอะ
ค่ะ
มันน่าจะเป็นตามภูมิศาสตร์ที่ว่าตามพื้นดินอะไรเนี่ย
ค่ะ
น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องที่ว่า
แร่ธาตุในดินมีความสำคัญ
สำคัญครับ
ค่ะ
สถานที่ตรงนี้เป็นโรงเรียนผู้สูงอายุของเทศบาลเมืองวังน้ำเย็นโดยเฉพาะ ไล่ตั้งแต่ผู้อำนวยการโรงเรียนผู้สูงอายุคณะกรรมการนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เสื้อสีม่วงพวกนี้ก็คือจิตอาสา
โอ้ค่ะ
ในอดีตเนี่ยเป็นทั้งผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นคุณครูเป็นทหารตำรวจผู้สูงอายุนั่งอยู่ที่นี่ทุกคนเนี่ย ผมถือว่าเป็นปูชนียบุคคลซึ่งสร้างเมืองวังน้ำเย็นมาก่อนมันก็จะถ่ายทอดเป็นรุ่นๆพอรุ่นผมเนี่ยวันเนี้ยเราจะตอบแทนบุญคุณผู้สูงอายุพวกนี้อย่างไร
ค่ะ
นะครับเราก็เปิดโรงเรียนผู้สูงอายุโดยมีคณะกรรมการโรงเรียนก็คือจิตอาสาเนี่ยมาช่วยกันสอนแล้วก็ก่อนจะจบเนี่ย สองปีนะครับแล้วก็ทำรายงานเขาเรียกว่าภูมิปัญญาศึกษาหมายถึงว่าปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่เราเนี่ยนะครับ ประกอบอาชีพอะไรก็จะเขียนอยู่ใน paper เล่มนั้น
อืม
โดยมีนักเรียนกับคุณครูที่โรงเรียนมาเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ
แล้วก็เย็บเป็นเล่มไว้ paper เล่มนี้มันก็จะตกทอดสู่ชุมชนลูกหลานห้องสมุดซึ่งผมคิดว่าประเทศไทยไม่มีนะมีที่นี่ที่เดียวตอนนี้เรามีทั้งหมด
ค่ะ
แปดเก้า รุ่นละที่รับปริญญานะครับถ้าไม่ได้ทำ
ค่ะ
paper เล่มนี้ก็จะไม่จบ
รับปริญญาผู้สูงอายุ
ใช่ใช่
โห จะมีที่ไหนคะเนี่ย
ผมดีใจมากตั้งแต่เริ่มเริ่มตั้งโรงเรียนผมเป็นชุดแรกนะครับเปิดครั้งแรก ผมภูมิใจ มากที่สุดที่จะได้มีโรงเรียนผู้สูงอายุเพราะว่าอยู่บ้านก็เงียบเหงาอยากจะมีเพื่อนเห็นเพื่อนมากๆภูมิใจครับภูมิใจมากครับ ที่ท่านให้โอกาสสำหรับผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองวังน้ำเย็น ผมรักท่านมากนะครับ รักมากนะครับ
โอ้ตึกนี้ใหญ่มากนะคะท่านนายก
ครับมันอาจจะเป็นตึกใหม่ฮะมันเป็นกองสวัสดิการสังคมของเทศบาลเมืองวังน้ำเย็นคือเราจะเห็นภาพเนี่ยในอดีตนะครับปี
ค่ะ
สี่ห้า
ค่ะ
เนี่ยก็คือสุขาภิบาลเดิมหรือเทศบาลเดิมก็ ยี่สิบ ปีเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นอาคารสำนักงานคือเรามาหาที่ทำเลที่
อื ม
เปรียบเสมือน one stop service หมายถึงว่าเราเนี่ยมีเทศบาลมีสถานีตำรวจภูธรวังน้ำเย็นมีอำเภอ
ค่ะ
มีเกษตรมีอะไรต่างๆซึ่ง
ค่ะ
อยู่ในบริเวณเดียวกันทั้งหมดถ้าเป็น one stop service เนี่ยพี่น้องประชาชนมามาอำเภอมาเทศบาลมาสถานีตำรวจเนี่ยก็อยู่ในบริเวณเดียวกันหมด
ค่ะ
นะครับซึ่งวันนี้ เราต้องดูครอบคลุมไปทั้งหมดท้องถิ่นนะครับตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนกระทั่ง
ค่ะ
ตายหรือผู้สูงอายุที่เราเห็น
อืม ในส่วนของการศึกษาท่านนายกก็ให้ความสำคัญไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุอย่างเดียว
เราส่งเสริมการศึกษาเนี่ยเราให้ทุกกลุ่มสาระถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเมืองเนี่ยเป็นเมืองแห่งการศึกษาแต่เราไม่ได้มองแค่การศึกษาอย่างเดียวเรามองถึงระบบเศรษฐกิจในอนาคต
ค่ะ
เพราะว่าถ้าระบบการศึกษาดีเศรษฐกิจมันก็จะตามมา
ใช่เลย
ผมก็ ให้ทุกกลุ่มสาระในโรงเรียนจนกระทั่งโรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคมเนี่ยเป็นโรงเรียนยอดนิยมเป็นโรงเรียนที่มีมาตรฐานสูง
ท่านนายกคะตรงนี้เหมือนเป็นปอดของเมืองวังน้ำเย็นเลยไหมคะบรรยากาศดีมากแล้วก็ ลมมาไม่หยุดเลยค่ะ
ตรงนี้มันเหมือนปอด
ค่ะ
ของชุมชนหรือคนในเขตเทศบาลซึ่ง มาใช้บริการในเรื่องของการออกกำลังกายทั้งวิ่งทั้งเดินทั้ง
อืม
กิจกรรมสาธารณประโยชน์
ค่ะ แล้วหลังจากนี้ล่ะคะท่านนายกมีแนวทางหรือว่านโยบายในการขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองต่อไปยังไงบ้างคะ
คือคือตอนนี้อย่างที่คุณทิพย์เห็นนะครับว่า ในระบบเรื่อง การดูแลสุขภาพหรือศูนย์การแพทย์ที่ผมจะเกิดขึ้นเนี่ยในศูนย์การแพทย์เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ไล่ตั้งแต่ทันตกรรมกายภาพบำบัด นวดตรวจความดันเบาหวานคัดกรอง พวกมะเร็งอะไรต่างๆพวกนี้
ค่ะ
แล้วก็ไฮไลท์ของมันก็คือศูนย์ฟอกไตนะครับทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่าย
ค่ะ
แล้วก็การออกหน่วยไปหาชุมชนหมู่บ้านอะไรต่างๆนะครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่จำเป็นประมาณต้นปีหน้าเนี่ย จะเดินระบบเต็มตัวแล้ว
และตลอดระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีใช่ไหมคะที่ท่านบริหารจัดการงานให้ประชาชนมาเนี่ยท่านมีแนวความคิดยังไงในการพัฒนาบ้านเมืองคะ
ก่อนอื่นเนี่ยมันต้องเกิดจากจากตัวเราส่วนหนึ่งการมีส่วนร่วมส่วนหนึ่งคุยกับพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งว่า
ค่ะ
เอ่อเขาอยากจะได้อะไรหรือจะวางอนาคตยังไงหรือเราเป็นคนนำเสนอแล้วเขาจะคล้อยตามไหมเขาจะเห็นด้วยไหมสิบอย่างเนี่ยเราทำได้เจ็ดอย่างนะความภูมิใจมันเกิดกับชุมชนชาวบ้าน แล้วคนรอบๆอำเภอ หรือคนต่างถิ่นมาเห็นการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดความภูมิใจไม่ใช่ตัวเราเองคนวังน้ำเย็นเขาก็จะภูมิใจในสิ่งนั้นด้วย
อืม
ก็ต้องขอบคุณคุณทิพย์แล้วก็ทีมงาน Talk of the Town ที่ให้โอกาส พื้นที่วังน้ำเย็นสู่สายตาพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับก็ต้องขอบคุณตรงนี้ด้วย
ค่ะ ต้องฝากเนื้อฝากตัวค่ะ แล้วก็มีโอกาสเนี่ย Talk of the Town ก็จะขออนุญาตมาให้ท่านเจ้าบ้านพาเที่ยวชมเมืองวังน้ำเย็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ได้ได้ยินดีครับยินดีครับ
แม้เสียดายจริงๆค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เมืองวังน้ำเย็นยังมีอะไรให้ได้เที่ยวชมกันอีกเยอะเลย วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ จะมีอะไรดีจะมีอะไรเด็ดจากเทศบาลไหนมาฝากคุณผู้ชม อย่าลืมติดตามได้ใน Talk of the Town ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หูยอิจฉาคนวังน้ำเย็นนะพี่เป้เขาบอกเลยนะคะว่าทำให้คุณภาพชีวิตของคนที่นั่นดีมากจริงๆในทุกๆด้านนะคุณผู้ชมเอางี้ดีกว่า
อืม
Talk of the Town สัปดาห์หน้าพี่ทิพย์ไม่ไปไหนไกลค่ะอยู่ใกล้กรุงเทพเขาบอกเลยนะว่าจะพาไปที่ที่หนึ่งค่ะเด็ดมากเลยเพราะว่าเขาจัดงานพิเศษนะคะที่รวบรวมของดีของเทศบาลเอาไว้ที่เดียวเลยจะเป็นที่ไหน
ครับ
Talk of the Town สัปดาห์หน้าพี่ทิพย์ไม่พลาดค่ะ
ครับ เจ็ดโมงเช้าเจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ